บทบาทการแสดงจากสุดยอดนางร้ายหมายเลขหนึ่งแห่งเมืองมังกรนครสวรรค์ บทบาทการแสดงจากดาวยั่วริ้นกระดกเนสนกอินเดีย เจ้าของรางวัลตอแหลอวอร์ด วันนี้เราบทบาทการแสดงไปนั้นติดตามชมจากในท้องเรื่อง มนต์รักขี้เหล้า
โอ้ยเลขาค่ะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป๊ะก็มาด้วยเหรอคะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แป๊ะ ผู้ใหญ่เป๊ะก็มากลับขอบพระคุณนะคะกลับขอบพระคุณเลยอ้าวแล้วหายไปไหนแบงค์หนึ่งอะ หลุดไม่ได้จะมาหลุดมาหลดกันน้องกับนุ่งเนี่ยอุ้ย ขอบพระคุณค่ะ Action อีสาวออนไลน์หัวใจสวัสดเป็นไม้ มัดมัดเชื่อไหม ไม่เคยจะทุกข์เดี๋ยวจะมีผัวใหม่แต่ถ้าใครจะมา มัวเมีย ทั้งดิ้นทั้ง ทั้งดิ้นทั้งดิ้นแถมริ้นก็กระดก อ้าว นี่แหละเนตรชนก อินเดีย กล่าวสวัสดีค่ะ ก็อยากมีผัวเป็นตัวเป็นตนและอยากมีสักคนที่เป็นของเราที่ผ่านมานั้นนะก็แค่แก้เหงาถือว่าเป็นประสบการณ์ คนที่รักจริงสักคนมีไหมที่คอยห่วงใยใส่ใจกันและกันขอเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเป็นสามีถูกต้อง ก็อยากมีผัวเป็นตัวเป็นตนและอยากมีสักคนนะที่เป็นของเราที่ผ่านมานั้นนะก็แค่แก้เหงาถือว่าเป็นประสบการณ์ คนที่รักจริงสักคนมีไหมที่คอยห่วงใยใส่ใจกันและกันขอเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเป็นสามีถูกต้องว้า สะ อา พอ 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 พอแล้ว พอแล้วแหละ
เฮ้ย
ฉันเองให้นามว่าหญิงแย้มค่ะ คุณนายแย้มหรือหญิงแย้มเนี่ยเมื่อก่อนไม่ค่อยแย้มเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ตั้งแต่มามีผัวชื่อตะบานนี่แหละแม่แย้มยัวแย้มเยียแย้มใหญ่แย้มย้อย มีลูกชายสองคนคนโปรดส่งไปร่ำเรียนอยู่สหรัฐอเมริกาส่วนไอ้คนไม่โปรดน่ะเหรอแม่ขี้เหล้าเมายาแต่ก็อย่างว่าแหละเนาะคนเรามันเลือกอะไรก็เลือกได้เลือกเกิดเลือกกินเนี่ยมันเลือกกันไม่ได้จริงๆนะทุกวันนี้ยังดีฉันมีคนใช้ดีชื่อว่าไอ้เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบเอ้ย ไอ้เจี๊ยบ